วิธี wiring S R X และ S R อื่นๆ เข้ากับ Sensor เริ่มจากการต่อไฟเข้ากับ Power Supply โดยสายสีน้ำตาลจะเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ สีน้ำเงินเป็น ศูนย์ โวลต์ เมื่อต่อเสร็จแล้วลองเปิด Power Supply ดูว่าสแกนเนอร์ทำงานหรือไม่ ถ้าต่อไฟถูกสแกนเนอร์จะมีไฟ pointer สีเขียวกระพริบ ต่อไปจะเป็นการต่อ Sensor เพื่อเป็นตัวสั่งให้สแกนเนอร์ทำงาน ซึ่ง Sensor ที่เอามาจะเป็น npn สัญญาณ output จาก Sensor จะต่อเข้ากับสายสีเขียว โดยมีสายสีขาวน้ำเงินเป็น common Sensor เป็น npn common ของสแกนเนอร์จึงต้องเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ สายสีน้ำตาลของ Sensor กับสายสีขาวน้ำเงินต่อที่ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ต่อสายสีน้ำเงิน ศูนย์ โวลต์ให้กับ Sensor ต่อสาย output ของ Sensor เข้ากับสายสีเขียวของสแกนเนอร์ เปิด Power Supply แล้วลอง trigger Sensor สแกนเนอร์จะสแกนตาม Sensor